หาสุดยอดอากาเซ่คนไหนใน Office ของเราเนี่ยมีเลือดสีเขียวเข้มที่สุด เดี๋ยวเราจะสุ่มคนที่คอมเมนต์นะคะ ก็คือจะแจกการ์ด benefit ของ K-Town 7 ใบ 7 member สวัสดีค่ะก็มาพบกันอีกแล้วในช่วงพักพนักงาน
ค่ะก็ พนักงาน
คืออาทิตย์ที่แล้วอ่ะเราแกะบั้มกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วทีเนี้ยเราก็เพิ่งรู้ว่าใน Office เราอ่ะคือแบบก็มีอากาเซ่หลายคนอยู่เหมือนกันคราวที่แล้วแกะบั้มกันมันก็มีการบัฟกันอะไรกันเกิดขึ้น วันนี้เราก็เลยจะมาแบบว่าเฟ้นหาสุดยอดอากาเซ่ดูว่าอากาเซ่คนไหนใน Office ของเราเนี่ยจะมีเลือดสีเขียวเข้มที่สุด
อ่านี่บอกเลยกรีดมารู้เลยเป็นเบาหวานเพราะน้ำตาลสูงมากไม่รู้ว่าเขาทุกวัน
ก็คือหมดขึ้นไม่ได้มีสีเขียวอะไรเลย โดยวันนี้เราก็จะแบบมีคำถามแล้วก็จะให้ผู้เข้าแข่งขันก็คือพวกเรานี่แหละตอบคำถามคือแย่งกันตอบใครตอบถูกก็ได้1คะแนนถ้าตอบผิดมีบทลงโทษวันนี้ที่เราจะมาแย่งชิงกันก็คือเสื้อของยองแจนี่เป็นตั้งแต่คอแรกเป็นเสื้อ
ไซส์อะไรคะ
ไซส์ S แต่มันเป็น S ของผู้ชายอะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวถ้าแบบว่าท้ายรายการอะจะมีแบบว่าของให้คนดูได้เล่นสนุกร่วมสนุกกันด้วยก็เดี๋ยวบอกกติกาอีกทีหนึ่งตอนจบเริ่มกันเลยวะ
รีบเนาะรีบแล้วรีบแล้ว
รีบรีบรีบ
เอาแล้ว
อ่าอะไร
เอาเลย
เริ่มที่คำถามแรก GOT7 เดบิวต์ด้วยเพลงอะไร
เกิร์ลเกิร์ลเกิร์ล
ต้องครับ
เย้
ง่ายเกิน
เอ้ย1คะแนนใส่ด้วยนะ1 คะแนน
เออ ตอนมาร์คเป็นเด็กฝึกสนิทกับใครมากที่สุด
แบมแบม
ถูก
ไม่เคยทันกับใครเขาเลย
คะแนนก็1คะแนนแล้วก็เราเป็นอากาเซ่ก็ต้องตอบได้ปะฮะ
ง่ายจัง เอามาใน MV เพลง Never Ever คนไหนกระโดดชนกำแพง
ฮัก
ติ๊กตักติ๊กตัก
โต
จินยอง
ไม่ใช่
ลงก่อนเลยลงก่อนเลย
ลงโทษเลยเอามาลงโทษเลย
โทษมาเลยลงโทษลงโทษลงโทษ
ลงโทษเลย
ใครกระโดดกำแพงอ่ะ
กระโดดกำแพงเหรอ
แล้วหยิบแป้งหน่อย
กระโดดชนกระโดด
โอ้โห
กระโดดชน
โอ้โห
ยังรอก่อนรอก่อนรอก่อน
ยัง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 
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
โอ้ทาแป้งเลยเหรอ
ไปเป็นโดนลงโทษตรงนี้นั่งตรงนี้
ขอแป้ง
แว่นถอดแว่นถอดโอ้โห
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้ยน่าเกลียด
ลองกูโดนลงโทษเลยลองกูโดน
ไม่มีแป้งเลย
หนึ่ง สองสาม
เอาไม่ไปหนูไว้ ใครอะพี่มาร์ค
ผิด
ไม่ใช่
ได้อีกสักหนึ่งที
ไม่รู้ เอากันเองเลยแบบแปะกันเองแปะกันเอง
เอาเองเลยเอาเอง
แปะกันเองเลย
ใครอะ
มานี่เลยไง
ในหัวมีแต่พี่มาร์คก็แล้ว
นี่ไง แจ็คสัน
ถูกต้องครับ
ถูกต้อง เฮ้ยคะแนนนำมาเนี่ยอะไรเนี่ย
เลือดมันข้น
ตอบไม่ได้ไม่ได้อยู่รอบนี้เป็นมาเกิล
ข้อสี่
คนไหนเข้าวง GOT7 เป็นคนสุดท้าย
ยังแจยังแจ
เออ
จะบอกว่ายายหมวย
ถูก เฮ้ยสูสีว่ะ
กดไม่ทัน
ผลิตภัณฑ์แรกที่วง GOT7 พรีเซนเตอร์คือ
อะไรวะ
ใครอะ
ผลิตภัณฑ์ตัวแรกเหรอ
เออ
เป็นพรีเซนเตอร์
เอาแล้ว
เอาละนิ่ง
เอาแล้วเอาแล้วนี่เกมนิ่ง
นิ่งเกม เออเอาดิเอาดิ
อะไรอะไร
เอาดิ
เอ็ดปะ
ไม่ใช่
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 เอาเลย มาเลยลงโทษเลยเร็วมาสีชมพูมาเลย
เร็ว
ตอบก็เยอะกว่าเขา
เขา
มานี่เลยหัวใจสีแดงเอาไปก่อน
นี่
อุ้ย
หนึ่งสองห้าหนูกลับบ้านด้วย
โถเพื่อน
อันแรกเหรอ
ไม่ได้เลย
เป็นสกินแคร์ปะของอินนิดปีปะ
ไม่ใช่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 
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ผิดละ
ผิด
เย้
ผิดอ้าวทำโทษดีครับ
เอาทำโท
ไม่มีคนทำโทษ
ษ
หนูทำเองหนูทำเอง
เออเอาดิเอาดิ เอาคืนด้วยดิ
ไม่ไรพี่อยู่ ไม่ได้รางวัลด้วย
ไม่ได้ลงไป
อะไรวะ
ยอมไหมล่ะ
เออยอม
ยอมยอมไม่ดิ
ยอมไหมผลิตภัณฑ์แรกที่วง GOT7 เป็นพรีเซนเตอร์คือ Blush and Rom
โห
โอ้
มาจากลอง
ว่าแต่ลอง
ที่เป็นเรื่องกับสายตาป่ะเอ็น
เหรอ อ๋อก็
โอ้คอนแทคเลนส์
ตอนแรกกูจะตอบอยู่แล้ว
ไม่ตอบอ่ะ
เหมือนจำได้ว่ามัน
ไม่มีใครถูกนะครับ
มีอีกอันหนึ่ง
มีสกินแคร์พวกแกทำถามผิดหรือเปล่า
ไม่มีใครถูก
ถูกถูกพี่ถูกอยู่เนี่ย
อ้าว ถูก
เอ็กแล้วเอ็กแล้ว
เพลงอะไรเป็นเพลงแรกที่ได้ยอดคนดู100 ล้านครั้ง
เพลงแรกเหรอ
อ้าวเอาเร็วเร็วเร็ว
จับเวลาจับเวลา
Just Like เหรอ
ถูก
ถูกเหรอ
ถูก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 
ยากจังวะ
คำถามไม่ได้ง่ายหรอกแต่คนมันเก่งเข้าใจปะ
อ๋อไล่ เดี๋ยวต่อมานะครับ
มา
ใน GOT7 ใครไม่ชอบกิน
ยัง
อะไรอะไรไม่ชอบกิน แตงกวา
ยองจ้า
ถูกต้องนะครับ
อันไหนกี่คะแนนแล้วนับหรือยัง
อะไรวะ
มาหรือเปล่าเราอะ
พี่บอยอยู่ในเฟรมป่ะครับ
เขาฟังแต่เพลงเขาเปล่าเนี่ย
มึงไปย้อนเลยว่ากูกดไม่ทันสักตา
กี่คะแนนแล้วว่า
ไม่นับเลย
ไม่มีใครนับ ผ่านไป7 ข้อ
ใครใน GOT7 ได้รับฉายาว่านาคน้อย
ยำเจที่รัก
ถูกแล้วถูกต้องนะครับ
กูว่าเราไม่ได้
สู้ๆดิสู้
คำถามมันง่าย
สู้สู้ เราอะ
สู้เหรอ
คำถามมันง่าย
ใครสูงที่สุดใน GOT7
ตอนนี้หรือว่า
ตอนนี้
ตอนนี้ยุบยอง
ถูก
ถูกต้อง
คำถามง่ายๆใครก็รู้มาเลยอยากเจอของยาก
ง่ายเกินไปพี่ แมวของแบมแบมชื่อว่าอะไรบ้าง
ไอ้
โอ้โห
กูนิ่งเลย ได้ของสาม
โอ้โห
เอาเร็วเร็วเร็ว
โอ้โหน้องใหม่หัวแล้วตอนเนี้ยชื่ออะไรอะจำได้แค่ชื่อเดียวอะ
อ่ะจัดมา
น้องเค้กพุดดิ้ง
ทำไม่ได้พี่ก็ไปนั่งไป
ว่า
เอาใครพร้อม2ตัว
ต้องโดนลงโทษปะ
ยังเราตอบถูกไง
แต่ตอบไม่ครบไงไม่ให้เป็นชื่อเมนูน้ำ
รู้ว่าลาเต้เนี่ยคนเดียวอีกตัวหนึ่งอะชื่ออะไรก็ไม่รู้
อ้าว
เค้กพุดดิ้งลาเต้แล้วก็ น้องอะไรวะน้องคาปูชิโน่เหรอ
ตอบผิดนะตอบผิดนะไปขอโทษนะตอบผิด
ไป อีกชื่อหนึ่งไม่เกี่ยวกับเครื่องดื่มไม่ใช่ขนมกินด้วย
ตรง
ชื่ออะไรวะมันติดอยู่ มันติดอยู่แบบว่าเดี๋ยวแบมแบมต้องตอบได้สิ
เออ ยังไม่จำ จำได้แค่ตัวเดียวอ่ะยอมได้ป่ะยอมอ่ะ
ไม่เอาผ่านไปเลยไอ้ตัวนึงชื่ออะไร
สี่ตัว ยอมยังอ่ะ
ยอมแล้ว
ยอม
ชื่อคิง
อ๋อ ไอ้ห่าเออ
แต่คิงอะมันแบบไม่ค่อยออกกล้องเท่าไหร่อ่ะจำไม่ได้อ่ะน้องไม่เคยพามา
ต่อมา ชื่อจริงของแบมแบมชื่อว่าอะไร
ไม่มีทำโทษเหรอ
กันติมุกโพวกุล
จำที่ อ้าวตอบสิ
ยิงมาดิมาดิ
เอากันติมุกโพวกุล
ถูกต้องครับมาแล้วอ่ะคะแนนแรก
เย้
เย้
ใครทุบแอร์พัง
พี่มาร์ค กูไม่เน้นกูไม่วิ่ง
มาด้วยค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวเราโกงไม่เราโกง ไม่เราโกง
JB และจินยองได้เดบิวต์ในละครเรื่องอะไร
วีมไฮ
และมีซิงเกิลแรกชื่อว่าอะไรออกในปีไหน
บอลปีอะไรวะ2000 2000เลยวะ
14ป่ะ
โอ้พี่ผ่านมา
เบา
เบล
12 14อ่ะก็เซเว่นสองถูกบาย
ถูกต้องครับ เฮ้ยถูกเลยเหรอ
เกินไป
เกินไปเปล่า
หนุ่ม
เย้
วันที่เปิดตัวของวงปีอะไรเดือนอะไรพศอะไร อัลบั้มแรกชื่ออะไร
โอ้ย
เพลงเดบิวต์เพลงอะไร
ไอ้เหี้ย
เอาแล้วง่ายๆเอง
วันที่ 16 มกรา
เฮ้ย เฮ้ยเกินไปเปล่า
1 2 2014อัลบั้มแรกคือ Girl Girl วะไม่ใช่ชื่อ
เพลง
อัลบั้ม
เพลงอะ Girl Girl แล้วก็
อัลบั้มแรกอะ
อัลบั้มแรกอะไรวะ
อย่างเดียวเลย
เร็วเร็ว
อัลบั้มแรกเรียกไม่ถูกอะ
นี่ต้องตอบกัน
อะไรวะ
รู้แล้ว
ไม่ได้อะจำอัลบั้มไม่ได้อะ
ก่อนอะไรเร็วๆก่อนอะไรเร็วๆ GOT7หรือเปล่า นี่ไง
นี่ไงนี่ไงออกไปเลย ปีวันที่ 16 มกราคม 2014 อัลบั้มแรกชื่อ Got It เพลง Girl Girl Girl
ถูกต้องนะครั
ถูกต้องคร บั
บ
รู้แหละกอดน่ะคือกอดอะไรอะ
สมาชิกของ GOT7 ออกจากค่าย JYP เมื่อไหร่
อุ้ย
19 พฤษภา
เอ้ยผิดแล้ว
ไม่ใช่เหรอ
มาแล้ว19ถูกแล้ว
19 เดือนอะไรอ่ะ
อีกแล้ว
19 มกรา19 มกรา19 มกราถูกไหม
ถูก
ถูก
เนี่ย
ปีอะไรอ่ะปี
ปี
ปีที่แล้วอ่ะตอนนั้นทำทีสิทธิ์อยู่
2020
220เหรอ
ไป
ไป
ทำโทษทำโทษ
ให้
เอาละ
ไป
19 มกราคม 2021วะ
ถูกต้องครับ
ทำโทษเลยฉันตอบผิดไปตั้งเยอะไม่เห็นจะมีทำโทษเลย
ทำโทษเหมือนกัน
ไม่
เนี่ยทำโทษเลย
อุ้ยพี่อุ้ยรักนะจุ๊บ
เจบีชอบแมวนะ
ต่อไปนะคะมันคือเราจะเปิดภาพทั้งหมดเนี่ย9ภาพใช่ไหมแล้วก็
ไม่มันเป็นภาพเดียวอะแต่มันเป็นเขาเรียกอะไรเสี้ยวของภาพอะ
อ่ะก็แบบภาพหนึ่งเราแบ่งเป็น9ช่องแล้วให้เปิด
เออ ใช่ใช่ใช่แล้วก็ทายว่าภาพนี้
เปิดใครตอบได้ก็ไอ้นี่
อ่ะ ใช่ใช่ใช่
อันนี้เป็นไทยคนหรือ MV อ่ะ
ทายคนก่อน
คน
คนโห
ว้าวโอ้
มาเลยกูบอกแล้วเห็นยันเงาไปผมก็จำได้เปิดมาก่อน
เลือกเลยว่าเลขไหน
เลขอะไรครับ
เลข 5
เลข5
โอ้เลข5ซะด้วย อุ้ย เฮ้ย
ไอ้
ใครวะ
เราเปิดก่อนเจมี่
เจมี่
ถูกแล้ววะ
เจมี่ไอจี
เออถูกต้อง รู้ได้ไงวะพี่
รู้ดิ รู้ทำไมจะไม่รู้ไม่รู้ก็ไม่ใช่อากาเซ่หรอกปะ
ก็บอกคน
อ่ะต่อไปเลขอะไร
8
ใครเลือกเลขโอ้โห
โห
ยากกันด้วย
สะดือสะดือคุ้น
ถ้าตอบไม่ได้ต้องทำโทษทั้งหมดก่อนครับถึงจะเปิดภาพต่อไป
เออ
แจ็คสัน
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไปทำโทษก่อนเลย
นะ
ๆมา
อันนั้นเลย
โทษเลย
โอ้
โอ้โหพี่
เวสกปรกอ่ะไม่เอาไม่เอาเวสกปรกทีเราเองแค่เครื่องสำอางเลย
เอามานั่งเลยเอาแป้งก็ได้มาเร็ว
เลือก เยอะๆเลย
มาเลยมาเลย
หน้าข่าวกับบ้าอีกแล้วบัว
อันนี้มันรูปจมูกหรือเปล่า
นี่
ถูกแล้ว
ใช่มันคือซิกแพคเห็นจะดื้อป่ะน่ะ
ใช่เปล่า
รูจมูกหรือ
ไม่รู้
คอขาหรือเปล่า
เปล่า
ข้อขาพ่อมึงมีรูด้วย
มา
อ่ะไปเบอร์อะไร
ขออีกหนึ่งภาพเบอร์5ต้องเข้า
ฮะ
อุ้ย
เห็นอะไรอ่ะ
หมักตรวจ
ถูกต้องนะครับ
โอ้โหแล้วพรีเซนเตอร์ใหม่อ่ะ
เอาอ่ะเอาอ่ะ
กูบอกแล้วให้เอารูปกูมาอีเวนเกินไปปุ้ย
มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ
โอ้ โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใคร
ใครอ่ะ
แจ็คสันเนี่ย
เฮ้ยถูกอีกแล้ว
ก็จะก่อนไงเบอร์6ไงเบอร์6
อุ้ย
โอ้
ต้องตอบแล้วปะรู้เลยดูก็รู้เลยอ่ะ
รู้แล้วมั้งรู้อย่างเงี้ย
เออ
ใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ เจบีป่ะ
ตายทำโทษ ตายทำโทษ
ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
ทำโทษเอา
ทำโทษกันทำโทษกันทำโทษกัน
แดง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 มันคืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่เจบีหรอ
ทั้งวงมีใครบ้างกูยังไม่รู้เลยเนี่ย
เบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง
เอามันเยอะอ่ะ
เบอร์สองเลยเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงรอใคร
เอามาให้หมด
เอาให้หมดเอาให้ขาวเบอร์2โอ้โหต้องตอบแล้วนะ ต้องตอบแล้วปะ
แบมแบมปะ
ถูกต้องเฮ้ยพี่บัวมันเก่งยังวะ
โอ้โห
โอ้โห
789รู้ได้ไงวะเบอร์อะไรครับ
เบอร์ไหน
เบอร์สี่
ตอบเลยครับ
ตอบเลย
ตอบเลยต้องมีคนโดนอยู่แล้ว
อ่ะกูเอง
เออ
ยุกยอง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย เกินไปหรือเปล่า
รู้ได้ไงวะ
จริงเหรอ
เอาอะไรวะ
ต่อไปเป็นไทย MV นะ
ถ่ายฉากใน MV
มา
เรียกเลยครับเบอร์อะไรครับ
สาม
อะไร
Hard Carry
จริง
ง่ายจังวะ
กงนกว่าแล้ว มาเลยเบเบ้ โอ้ย
วันดูทั้งคืนเลยไหม MV อ่ะ
เออ
นี่คือแบบไม่ดู MV
ไม่ได้ดูเลยจำได้
เดี๋ยว ตอนนี้เดี๋ยวเปิดให้
จำ detail ได้
เปิดให้เลยอ่ะตอบเลยอันเนี้ย
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันอยู่ในหัวแป๊บนึง
อ่ะ
ไม่รู้เดาๆ
จะเป็นซีนยุคอันนี้ซีนยุคป่ะหน้าประตู
Never ever
เออ
ผิด
ทำโทษไปทำโทษ
ไอ้คุณบัว
มึงอะทำโทษกูนึกอยู่แป๊บนึงกูยังใช้หัวอยู่
If you do
ทำโทษ
ถูกต้องครับ
ถูกต้อง
เฮ้ย
แกทำโทษกัน
ทำโทษก่อน
ทำโทษก่อนทำโทษก่อนเธอไม่มีสิทธิ์เธอไม่มีสิทธิ์ตอบเธอต้องทำโทษก่อนไม่ใช่เหรอ
ทำโทษไปทำโทษไป
ไม่มีใครมาทำโทษนะ
ก็ไม่ได้ทำมาเฟรม
นี่ หมายแล้ว
มาอีกแล้วหน้ากูมันมีสีเต็มหน้าแล้วตอนนี้
ย้ำเลย
มันกี่คะแนนแล้ว
ไม่รู้พี่
ไม่เป็นไรแต่แบบแค่นี้ฉันก็ยังสวยอยู่ มีทั้งแป้งมีทั้งลิป
กูว่าพี่อุ้ยอะชนะไปนานแล้วนะ
ไม่เดี๋ยวเราเปลี่ยนใครได้คะแนนมากสุดชนะเลย
ใช่
มีทั้งแป้งมีทั้งลิป
ต่อไปนะต่อไป
เราว่ารู้
มันอะไรขนาดนั้นวะ
อะไรวะ
Just like
ไห น
ง่ายจังวะพี่
เอาความเป็นติ่งอะโอ้
เตรียมตัวนะครับหนึ่ง
สองสาม
อันนี้มึงแน่ใจแล้วว่าเป็น unit 7 คนอะ
มาเร็ว
เฮ้ย
เร็วเร็ว
ใจเย็นดิ เดี๋ยวก่อนนะใส่สีม่วง
นี่ยัง
แสงสีม่วงอะไรวะ
สีม่วงนั่นไงตรงนั้นอะ
เอาเร็ว เร็วเร็ว
มันคือพวงอะไรวะ
กูถามว่า ผม MV อะไรเร็วผม MV อะไร
เร็ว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 
เออแป๊บนึงกำลังนึกอยู่
เอา 3
เร็วดิ
มิราเคิล
2
ไม่ใช่
1 ไปโดนเลย
ไป ทำโทษมาทำโทษมา
เอามาพี่อุ้ยทำบ้างพี่อุ้ย
เอ้ยถ้าตอบผิดอย่างนี้เราก็ต้องได้เพิ่มอีกหนึ่งภาพเดี๋ยวถ้าแพ้อีกรอบนึงเดี๋ยวจะเอาโอตรงฝั่งนู้น
อืมใช่ เดี๋ยวยังดูก่อน เกินไปใช่ไหมปึ๊บ
เฮ้ย
โอ้โห
มองไม่เห็นอะ
มองไม่เห็นเลยเหี้ยไฟมึงอะ
มีอะไร
เอ้ยลุกปะ
ไม่ใช่
ลงโทษลงโทษลงโทษยัง
ตอบได้ยังตอบได้ยัง
ลงโทษก่อน
ลงโทษก่อนลงโทษก่อน
ฉันว่าฉันรู้แล้วฉันไม่ขอเพิ่มเติมฉันรู้แล้ว
อ๋อ
ก็ลงโทษเสร็จแล้วไง
อ่ะนั่งลงนั่งลง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นั่งที่เดิมนั่งที่เดิมที่เดิม
อะไรอะไร
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
สาม
หนึ่งสอง
สอง
สอง
สาม อะไรครับ
โคตรโกง
อะไรอะไร
ลงระบายวะ
อะไรนะ
ลงระบาย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ใส่โอไปเลย last pin ค่ะ
ถูกต้องนะครับ
อ่ะลงโทษลงโทษ
มาเลย XO
ผมว่าอะไร
เสื้อเขาไม่ใช่ผม
ไม่ใช่เสื้อควาย
เออ
นี่
นานา
ถูกต้องเรียบร้อย
หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว
รวมคะแนนมาเลยค่ะวันนี้เราก็จบลงไปแล้วกับเกมไม่รู้สนุกหรือเปล่าแต่ว่าเราก็ได้ผู้ชนะแล้วก็คือตัวเอง <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมให้สำหรับคนดูทางบ้านคือเดี๋ยวเราจะสุ่มคนที่คอมเมนต์นะคะก็คือจะแจกการ์ด benefit ของ K-Town การ์ด benefit อันนี้ก็คือว่าเราซื้ออัลบั้มรอบ pre อ่ะเขาก็จะให้มามีทั้งหมด7ใบ7 member ก็เดี๋ยวใครได้อ่ะเราจะติดต่อไปยอดวิวต้องถึง 5,000 นะถ้ายอดวิวถึง 5,000 อ่ะเราก็จะสุ่มให้เลยสำหรับคนที่มาคอมเมนต์สำหรับคลิปนี้เราก็ขอปิดคลิปเลยละกันบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย